ตู้แตก
มาแต่งซุนมาแต่งซุนมาแต่งซุน
แตงมาแตง ประตูประตูมันหลุดอ่ะประตูมันหลุดอ่ะ
หลุดประตูหลุดพี่
ไอ้มันไอ้ยาแบตมาวะ
สั่งอ่ะนะกูอ่ะไปซ่อมแล้ว
เออซ่อมไปเลยซ่อมไปเลย รวมรวมฝั่งขวาดีกว่ารวมฝั่งขวามึงเห็นปะรวมฝั่งขวา
มาหน่อยมา
ฝั่งข้อหมูฝั่งข้อหมูรวมแถวข้อหมูฝั่งข้อ
เมเจอร์อยู่บ้านเมเจอร์
แตงไปไหนแล้วแตงไปไหน แล้ว
อยู่กันหมดนะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันจะพังแล้ว
พี่มันตกหนึ่งนะพี่
มาแตงอยู่นะตกตรงไหนตกตรงไหน
มันตกตรงบนเขามันมาซ่อมอ่ะ
ไม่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 เอาไม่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 เอาบนเขา
สามท่อเลยมา
ไม่เอาบนเขา
เล่นเล่นถนนเล่นถนนดำเล่นถนน
เล่นถนนเล่นถนน
สามท่อมาแต่ง
ถนนดำพอเพื่อนถนนดำพอ
เอามาแตงก่อนมาแตงก่อนไปลุมตรงมาแตงได้ปะ
มาแต่ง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 
มาแล้ว
สามท่อสามท่อสามท่อ
อันนี้ผมลุงอันนี้ผมสวย
โทษโทษ
ไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไร
แต่งหน่อยมาแต่งหน่อยเพื่อนนี่นี่นี่
อยู่ข้างบน
ตรงไหนแล้วไอ้หลอดหลอดหลอดบอลไหน
มันเหนื่อย
เฮ้ยรถสี่น่ะรถสี่ก็บางแล้วน่ะเพื่อนเราล่วงอ่ะใครอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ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 
ได้เราเพื่อนได้ใจเย็นเดี๋ยวชนให้เดี๋ยวชนให้อาแปด
เฮ้ยเฟอร์เฟอร์ตุ
ไอ้ซับตกเหรอวะไอ้ซับ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้ซับนาโนไม่มีเหรอ
มันล่วงมันล่วงนะมันล่วงมันลง
พี่วาไม่ใช่เหรอ
เพื่อนดิ
รอแล้ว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 
พี่เบิร์นเบิร์นเบิร์นในตัวที่มันตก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 
เฮ้ยอาแปดแตกสี่แล้วนะอาแปดแตกสี่แล้วนะ
ตรงมันใส่นาโน
มันวางนะมันวางยี
ระวัง อี พี ระวัง อี พี
ออกมาออกมา
ตัวลงมีนาโนนะ
เฮ้ยมารวมตรงสามท่อได้ป่ะสามท่อตรงแทงแทงแดงเลยแทงแดงเลยแถวแดงแดงอ่ะ
ฟังลุงฟังลุงฟังลุง
ไอ้ไอ้มัดแตงมันตกแล้วมันอยู่ข้างบนสามท่อเลยเห็นปะบนตึกอะ
เราล่วงนะเพื่อนเราล่วงนะ
จะหมูปะขอโทษ
ตัวลง
ใจเย็นใจเย็นค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่นใจเย็นใจเย็น
ยิงให้เจอดิยิงให้เจอยิงให้เจอยิงให้เจอ
ยิงตัวกลางไฟดิ
ไอหมูลงไปคนนี้โมโมลงไปคนโม
จุงขับจุง
ลงไปคน ลงไปหมูลงไปหมูลงไป
เราได้บ้านหลุดหลังบ้านอ่ะ บ้านเรา
ไม่ไม่ไม่ลงไปสองคนแล้วมึงก็เบิร์นนาโนมันก่อน
มันพังใน
เดี๋ยวผมหาที่ซ่อมไปนึงพี่โจ
เฮ้ย
มาละ
ยิงยิงยิงให้เพื่อนหน่อยดิยิงให้เพื่อนหน่อย
ตายหนึ่งนะตายหนึ่งนะตายหนึ่งนะ
เซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลงเซ็นไม้ลง
เซ็นไม้ลงเลยเออ
เซ็นไม้ลง
ลงเลยลงเลยลงเลยเซ็นไม้อะ
เฮ้ยมึงยิงกลางไฟเพื่อนนะถ้ามันลงอ่ะ
เพื่อน
เฮ้ยวาง
พี่มันตายอีก
วางอีพี
ตายสองตายสองตายสองเฮ้ยมันตายหมดเลยมันไม่เกิดเลย
วาง วางอีพีฝั่งซ้ายหน่อย
พี่ระวัง
วางอีพีฝั่งซ้าย
เฮ้ยถือศพด้วยถือศพด้วย
บ้านฝั่งนอกเมืองบ้านฝั่งนอกเมือง
นอกเมืองนะ
รถมันตกขอบ
บ้านฝั่งนอกเมือง
เฮ้ยมึงเบิร์นเบิร์นเบิร์นไอ้ตัวนี้จะจะแตกแล้วจะแตกแล้วไอ้ตัวเนี้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
เฮ้ยชุบเพื่อนก่อนเพื่อนโดนเอาไปเพื่อนโดนเอาไป
เพื่อนฝั่งขวาเพื่อนฝั่งขวา
เอาเพื่อนดิ เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เฮ้ยซ้ำซ้ำแทงกูหน่อยนาโนหมด
เพื่อนได้กัน
โอ้ห่วยไม่มีใครขัดเลยไอ้เหี้ย สวยมาก
เฮ้ยกูนาโนกูนาโน
อุ้มศพด้วยอุ้มศพด้วยเร็ว
แม็กแม็กระยะหน่อยแม็กเล่นระยะ
เฮ้ยอย่ามงอย่ามงอย่ามงเฮ้ยอย่ามงดิ
ชุบวันชุบวันชุบวันชุบ
จุ้งชุบแล้วจุ้ง
เล่นเล่นตรงไอ้จุ้งอ่ะเล่นตรงไอ้จุ้งไอ้ไอ้ลาเล่นเล่นไฟกลางเหรอมึงเล่นไม้ไปเลยเล่นไม้ไปเลยละเล่นไม้ไปเลยไม่ต้องเล่นปืน
ตาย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 
ศพดันฆ่าได้
มันลมเยอะกลางไฟลมเยอะเอาศพออกไปเอาศพออกไปเอาศพไปหลังบ้านเอาศพไปหลังบ้าน
ไอ้รอรอรอเอาศพออกด้วยเอาศพ
เอาศพออกให้หน่อยเอาศพออกให้หน่อย
ไอ้กลางไฟเอาศพออกเร็ว
ซับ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 ปูซับ
ถือปืนถือปืนถือปืน
ตายหมด
ฆ่าได้อยู่ศพเป็นปืนฆ่าได้อยู่ศพเป็นปืน
เอาศพออก
เอาศพออกเอาศพออกเอาศพออก
ฆ่าได้อยู่ศพเป็นปืน
ถือปืนถือปืนถือปืน
ใครถือศพแล้วเปลี่ยนปืน
เขาพี่เขาพี่ไว้ดี
ไอ้โจโจหาปืนไหมโจ
เอ้ยหลังบ้านเนี่ย
กูตายสวย
กูอะไรที่กระจอกไม่ต้องยิงกูไม่ต้องยิงไม่เป็นไรเพื่อนหมูไม่เป็นไรเพื่อน
ที่มาชิงพื้นที่มา
ถือศพเปลี่ยนปืน
ขึ้นมาชิงพื้นที่ขึ้นมา ขึ้นมาชิงพื้นที่ขึ้นมา ขึ้นมาอย่าให้มันมีบ้าน
เทลอยู่ไหนเนี่ยเทล
จุ้งฝากศพหน่อยจุ้ง
มาเลยอยู่บนรถอยู่บนรถเพื่อน
จุ้งตามไปจุ้ง
กลางไฟยิงผมหน่อย
ดันขึ้นมาดันขึ้นมา
ตามไป
ถือศพเป็นปืนฆ่าได้ถือศพเป็นปืนดันขึ้นมา
ไม่ต้องยิงกูนะไม่ต้องยิงกูนะไม่ไม่ไม่ต้องยิงกูไอ้เบกตายเบกตาย
ถือศพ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 
เรียงไอ้จุ้งหลังบ้านหน่อย
เราเต็มเลยนะเว้ยเดี๋ยวปืนมันวนอยู่หลัง
ตาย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 
ทิ้งบ้านเลยทิ้งบ้านเลยเก็บบ้านเลย
ดันมาเล่นตรงวงไฟ
เก็บบ้านเลย
โอ้คุยแม่งกูวิ่งไปนู่นแล้วนะเว้ย
ฝั่งเข้าเมืองดิกลับมาเล่นฝั่งเข้าเมืองดิ
เฮ้ยเอาหน่อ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 ยสวยรอด
เพื่อนที่หน่อยหาเพื่อนที่หน่อยคุยกันกลางไฟคุยกันเยอะๆคุยกันเยอะๆคุยกันเยอะๆกลางไฟคุยกันเยอะๆคุยกันเยอะ
เล่นไม้ก่อน
ทับนี่ทับ ทับดีๆครับ
ไอ้มีดไปก่อน
เฮ้ยรถดำ
ตาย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 
นี่กลับไปเพื่อนนี้เฮ้ยมึงกลับมาเล่นตรงกลางดิมึงกลับมาเล่นตรงกลาง
โทษโทษโทษไอ้เหี้ยเอ้ยโทษเลยโว้ยเอ้ยเพิ่งเห็น
อุ้มถือปืนกันหน่อยดิยิงหน่อย
ถือโซ่เป็นปืนถือโซ่เป็นปืน
ปืนหน่อยไฟกลางอ่ะ
ได้ได้ถือโซ่เป็นปืนได้ถือโซ่เป็นปืน
ได้ถือศพหน่อยถือ
ตรงกลางมันเยอะนะตรงกลางมันเยอะนะ
ยิงช่วยหน่อยยิงตรงกลางช่วยหน่อยยิงช่วย
ในวอลเรายังเยอะในวอลเรายังเยอะชิวชิวมาก
เพื่อชิวชิวชิว
หน่อยถือปืนหน่อย
ตายตายตาย
ไอ้ก้าวดันดันดันบีเอ็มมันลงไปดิ
มันมันลงลงหมด
ไปยิงฟรีเลยยิงตรงนี้ฟรีเลย ยิงเลยยิงเลยจ่อยิงเลย ยิงให้เพื่อนซ้ำเลย
ฟรีมากเลย
นะไล่หน่อย
ปืนเรายิงฟรีมากเลยนะเร็วเร็วเร็วทันทีหน่อยกลางไฟรีบเล่น
บ้านนะยายบ้านนะบ้านเราอยู่ทางเข้าเมือง
บ้านอยู่ทางเข้าเมือง
เฮ้ยมันตายเยอะจัดเลย
รีเพื่อนหน่อยดิ
โอ้กูตาย
เฮียอะไรตัดเยอะเฮียอะไร
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
แพ้กูแล้วไอ้โง่
โอเค เฮ้ยต้องเอานะต้องเอากูนะเพื่อน
หมูมีกูหมูมีกูเพื่อนหมูมีกูมีกูมี
สวยแล้วสวยสวยสวย
มีกูมีกูมีกู
สวยเพื่อนชิวๆเลย
รอเล่นไปก่อนรอเล่นไปก่อน
ชิวๆเลยชิวๆเลยไป
เฮ้ยมึงมึงเห็นหัวหมีป่ะเดี๋ยวกูไปตามนะ ยิงดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิงข้างหน้า
เฮ้ยมันมันวิ่งไปเอาศพวิ่งไปเอาศพ
ถือศพมัน
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
มันหน่อยนะเว้ยใคร
ไม่ไม่ไม่ถือศพออกถือศพออก
ปืนไปหาศพเร็ว
ออกมาก่อนแม็กแม็กถือศพออกมาก่อนแม็ก
จุ้งหยิบออกมาดิ
ดู บี เอ็ม มันด้วยนะดู บี เอ็ม มันด้วยเฮ้ย บี เอ็ม มันมา
เบรกพี่ถือไอ้เบรกเบรก
บี เอ็ม มาทางสามท่อไอ้เก้าเก้าเก้า บี เอ็ม
หน่อยหน่อยหลอดเพื่อนหน่อยได้ปะ
ไอ้เบรก
บีเอ็ม บีเอ็มขาวอ่ะเจอแล้ว
ดำดำดำ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เหินไปทางเข้าไอ้โจโจไล่ดิจับเลยบีเอ็ม
ซ้ำที่เมเจอร์ซ้ำกูไอ้นี่ให้
จับเลยจับเลยจับเลย
นอนฟรีเพียบเลย
ไอ้เหี้ยสูง
โอ้ย
เฮ้ยตรงกลางเต็มเลย
ที่เหลือพูดพูดพูดรอนฟุตหน่อยในวาง
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังก็ปิดตัวชุบหน่อย
เบรกหลบเบรกเบรกหลบเบรกเบรกหลบ
เกมเกมไม่ต้องดูเกมกูดูให้อยู่
เล่นปืนหน่อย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 
ไอ้กลับมาเดือดส้ม
ตามไปตามไปเรื่อยๆกูเลี้ยงอยู่กูเลี้ยงอยู่
หลบหลบดีหลบดีหลบดี
กลับมาเดือดส้ม
ข้อหมูจบปูนข้อหมูนะ
ไม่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 เอากลางไปเอากลางไป
พี่บ๊อบพี่บ๊อบถือถือศพหน่อยผมกระสุนหมดผมกระสุนหมดถือศพหน่อย
ยิงมาดิยิงมาดิยิงมาดิ
ศพหน่อยถือศพหน่อย
ศพระวังชุบออต้องระวังชุบออนะเว้ย
ถือศพแยกหน่อยนะ
มาถือศพหน่อยมาถือศพหน่อยแม็กแม็กเดินออกมาถือศพเลย
ใครได้
ได้กระสุนแล้วกูได้กระสุนแล้วกูได้กระสุนแล้ว
แยกเลย
ไปหยิบมาดิ
ใครได้ศพก็ถือ
อย่างกากไอ้ครัวอย่างกากฟังกูไว้นะโดนกูหมดอ่ะ
นี่มันมีศพแม็กลาเรนอยู่อ่ะ
เอาไปถือศพหน่อยถือศพหน่อย
เอาแม็กลาเรนมาให้กูเอาแม็กลาเรนมาให้กู
นี่นี่
แยกหน่อยนะถือศพแยกหน่อยอย่าอย่าอย่าเกาะกลุ่มกันอย่าเกาะกลุ่มกันเดี๋ยวโดนชุบออ
มันหลุดนะพี่
แยกหน่อยแยกหน่อย
เดี๋ยวผมเองเดี๋ยวผมเอง
ถือศพไปที่รถถือศพไม่ถือศพแล้วเทรถถือศพไปเทรถ
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนแป๊บนึงแป๊บนึงมีศพเหลืออีกเนี่ยตรง
ถ้าไม่ติดว่าเมียกูคุยกับแม่นะมึงโดนหนักกว่านี้แน่ไอ้ที่กระจอก
เล่นอยู่ไหนเล่นอยู่ไหน
พี่โจพี่โจโบแลมโบแลมโบ
อยู่ไหนอะกูอยู่
ตรงกลางถนนก็มีศพนะตรงกลางถนน
เนี่ยผมอยู่
ลงมาเอาศพหน่อยลงมาเอาศพหน่อยตรงกูตรงกูเนินเขาเนินเขาฝั่ง
ตรงผมคนนึงตรงผมคนนึง
นี่นี่นี่กลางไฟเล่นเนี่ยกูเนี่ย
สี่หลุดสามสี่หลุดไหนวะ
กลางไฟเล่นเนี่ย
นึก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 
ไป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 
ขับรถขับรถมาขับรถมา
มาเอาศพ
ลุงเดี๋ยวผมเอาเองเดี๋ยวผมเอาเองลุงเดี๋ยวเอาเอง
จุงจุงบอกเพื่อนชนรถให้หน่อยดิ
คนนึง
ไม่ไม่กูจะเอาศพแอปตัน
ศพเหลือเต็มเลย
ศพเหลือ
อีกนะเว้ยตรงเนินเขาอ่ะเอาดิเออสวย
ตรงนี้ก็อีกหนึ่ง
ปืนปืนปืนอุ้มก่อนปืนอุ้มก่อนอย่าเพิ่งไอ้นี่กู
ต้องเอาแล้ว
ก่อน
ปืนใครไม่รู้
ศพหน่อย
อุ้มก่อนปืนอุ้มก่อน
เดี๋ยวผมไปเราแป๊บ
อย่าอย่าเพิ่งเก็บตัวหลุด
ตอนมีแค่ยี่สิบห้าต้องอุ้มก่อนเว้ยต้องอุ้มก่อน
ไปไหนอะ
ไอ้กูถามกูถามอะไรอย่างนะเพื่อนฟังกูนะฟังกูนะอู่อู่ใหม่อยู่ตรงไหนวะไอ้เหี้ยกูไปแต่งรถไม่เจอ
เพื่อนเอาไงจะเอาไงพร้อมหรือยัง
ต้องอุ้มทุกคนนะอุ้มทุกคน
ห่อไปเลยห่อไปเลยห่อเลยสามสองหนึ่งห่อห่อห่อเลยห่อเลยห่อเลย ห่อเลยห่อไปเลย
ฮัลโหลมาชน อาร์ แปด ให้หน่อยดิความอ่ะ
พี่ก้าวศพตรงนี้เหลือพี่ก้าว
ไอ้เกมมึงมึงมึงห่อไปก่อนได้ป่ะไอ้เหี้ย
เรื่องห่อที่บ้านก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว
เดี๋ยวลุงค่อยมาห่อ
เออเดี๋ยวสลับเดี๋ยวสลับ
มีหอยกันนึงกูมีหอยกันนึง
ใครมีห่อก่อน
ห่อเลย
เฮ้ยอุ้มเลยดิอย่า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 งนี้ดิเพื่อน
เอาห่อที่กูดิ
สามสี่มานะกูขับสามสี่มานะ
พี่ก้าวพี่ก้าว
สามสี่มานะ
พี่เหี้ยส่งเหลือโคตรเยอะเลยฮัลโหล
นึงแป๊บนึงไปเอาห่อที่บ้านก่อน
เพื่อนไปเอาห่อมาอยู่ใจเย็นมึงออกไปเลย
มาคีมาคีเปิดได้
ฉกฉกเก็บไว้ในพุ่มได้ป่ะกดฉกเก็บไว้ในพุ่มได้ป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมห่อให้แล้วถือศพไป
ไปเลยอุ้มไปเลย
เฮ้ยมันมีรถมันอยู่บนเขาบนเขาไอเขาสามท่อ
ใครห่อแล้วออกไปดิ
กูเห็นละ
แล้วเลยห่อแล้วห่ออีกได้ป่ะ
หมมาเลยนะ
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
ใครใครยังไม่ได้ห่ออย่าเพิ่งออกนะ
ติดป่ะ
เฝ้ามันไปนะ
ตกตาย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 
มันเหรอวะมันไม่
ตาย
ตบอะกี่ศพอะถึงสิบป่ะถึงสิบป่ะ
ทุบมันก่อน
ละมึงชนใครลงมา
ไม่ไม่
จุงซ่อมรถดิ
รถขาวชนชนให้หน่อยดิ อาร์ แปด อ่ะชนให้หน่อยชนให้หน่อย
กำลังไปกำลังไป
เหลือสี่ศพเหลือสามศพสี่ศพ
เฮ้ยมันอยู่บนสามท่อมันขึ้นไปจับดิ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วสาม
กินไปเลยกิน
กลางหาคีได้ปะ
กลางไปเลยกลางไปเลยกลางไปเลยตบมันเหลือเยอะ
กลางไปเลย
กลางไปเลย
กลางดีกลางดีรอ
มันลงแบงล่างแล้วสามท่อเห็นไหมน่ะไอ้เหี้ยรถประมูลมันน่ะรถประมูลมันน่ะหน้าสามท่อเลยละ
มีเปล่ามีเปล่าไม่มีกูเปิด
แรกกูนี่ก็สามได้
แล้วมีคนกลางไปแล้วพี่หมูมันอยู่นอกวงอ่ะช่วยช่วยมันหน่อยดิ
เก้าเก้าเลขพี่เก้าเก้าเก้าเลขพี่
เฮ้ยตอนเราจะมาส่ง
เดี๋ยวมันไปชุบออเดี๋ยวมันไปชุบออเร็ว
ล่าอยู่ไหนวะ
หมูเข้าวงโม
ในวงพี่หมูเขาเข้ามาในวง
อยู่ในวงมันอยู่ในวงกูชนให้
โอ้โหไอ้เหี้ย
กูรู้แล้วไอ้เหี้ยสามสี่มันมีไว้ทำไมไอ้ละไอ้เหี้ยรถอย่างเหลือนไอ้เหี้ย
พี่หมูกลับมารับในวง
รถไปไกลแล้วเนี่ยมันชวนไปวะใครมีรถสี่วะ
หมูเดี๋ยวพี่ชนกลับให้หมูหมู
ได้ได้ได้พี่บ๊อบชนให้
มามามาห่อมาห่อเอ้ยมาเอาศพมาเอาศพไปเลย
กูเอาเองกูเอาด้วยกูเอาด้วย
โอ้ยก้าวรถอย่างโกงเพื่อน
แล้วรถมาเข้าหมูหมู
บอกให้โกงโกงจริงโกงจริงโกงจริง
มีศพนะขอให้หมดดิ
ไอ้ไอ้รับ
ใครอุ้มเรากูเนี่ยเฮ้ยปล่อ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 ย
พี่พี่ไฟที่ไหนผมมาแล้วผมมาแล้ว
จบแล้วไปเอาศพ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 
เดี๋ยวศพหนึ่งอ่ะ
มามาเร็วเร็ว
ไอ้มารอ
ตรวจรอบรอบวงเลยบีบีมันปะไม่ใช่
กำลังไปพี่
ตรงปะ
พวกมันอยู่รอบเลยนะระวังตำรวจด้วย
ไว้ปะ
เออใช่ใช่
ไหวปะ
ล่อว่ะต้องล่อว่ะ
มิชชั่นอยู่ฝั่งสามท่อแล้วก็ไอ้เหี้ยทางเข้าเมืองเพียบเลย
ออกให้เดี๋ยวผมออกให้
เดี๋ยวเรียกตอรอให้แป๊บนึงเดี๋ยวเรียกตอรอ
ไม่จะออกออกพร้อมกันนะเว้ยจะได้
เฮ้ยแป๊บนึง
กระจาย
มีใครมีใครมีนาโน
เฮ้ยอย่ายิงออกไปเลย
ลาลาลา
ยิงออกไปตำรวจเข้ามาได้
กลับมาคาสิโนนี่ละ
เพื่อนนาโนกูเหลือห้าแล้วกูไม่มีกล่องนาโน
เฮ้ยใครมันเอาศพไปห่อเอ้ยไปไปชุบอ่ะ
ใครชุบใคร
ไอ้เบคไอ้เบคใช่มึงป่ะเบค
ไม่มึงจะออกยัง
เบคมายิงหัวพี่ได้ป่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้าตำรวจลุก
อะไรนะ
ไม่มึงซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
ไม่มีห่อมามาฆ่ามันดิ
ไอ้บูลเลตไงบูลเลตไม่มี
หลังหลัง
ตรงไฟเลยเนี่ย
รอบเขาละ
รอบ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้โอเค
พี่พี่ไหนไหนห่อไหนห่อพี่ผมมาแล้ว
มัน บี เอ็ม บี เอ็ม บี เอ็ม
สามท่อสามท่อไอ้ไว้
ไม่ขอห่อหน่อยพี่ศพศพอยู่ไหนเนี่ยนะผมรับพี่แต่พี่แบงค์
ไม่หอยมาเดี๋ยว
กู
เฮ้ยฮาคีจะหมดแล้วนะเว้ยฮาคีจะหมดแล้วนะ